สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่าย กับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท Ausiris ครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืน ราคาก็สามารถปรับตัวนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,808 เหรียญได้นะครับแต่ทั้งนี้ราคาทองคำก็ยังคงไม่สามารถที่จะยืนโซน 1,800 เหรียญได้นะครับยังคงถูกแรงขายกดราคาทองคำลงมาอยู่นะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับปรับเปลี่ยนเพียงแค่ 3 ครั้งนะครับโดยครั้งล่าสุดฝั่งขายอยู่ 29,800 ซื้ออยู่ 29,900 นะครับปรับเปลี่ยนประมาณลบ300นะครับส่วนราคาเรียลไทม์ของทาง Ausiris เองนะครับฝั่งลูกค้าขายอยู่ 29,840 ซื้ออยู่ 29,881 นะครับปรับเปลี่ยนประมาณลบ276นะครับตัว spot เองนะครับอยู่ 1,787 1,888 เหรียญครับ มาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญครับในค่ำคืนนี้จะมีการประกาศช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์อยู่ที่ 0.2% นะครับคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาน้อยกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 1.1% นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับดัชนีราคาผู้ผลิตไม่รวมอาหารและพลังงานนะครับซึ่งตรงนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 0.4% นะครับคาดการณ์ว่าจะออกมาเท่ากับการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 0.4% เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นได้ทั้งปัจจัยบวกและลบต่อราคาทองคำครับ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์อยู่ที่ 264,000 คนนะครับซึ่งคาดการณ์ว่าจะประกาศออกมานะครับมากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ 260,000 คนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำครับ มาต่อกันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับสำหรับค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้เริ่มอ่อนค่าลงมาตอนนี้อยู่ 104 เหรียญ.96 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับ หลังจากที่พยายามนะครับทดสอบเนี่ย แนวต้านนะครับบริเวณนี้ครับ106 เหรียญ.86 นะครับชนไป 2 หนด้วยกันนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงขายนะครับกดลงมาต่อเนื่องแล้วบวกกับว่าหลุดกรอบนี้ด้วยครับกรอบที่เคยเป็น ถ้ามองภาพนะครับเหมือนลักษณะเป็น neckline ครับก็เหมือนว่าตรงจุดนี้เป็นจุดที่ ราคาเนี่ยเคยเคลื่อนไหวลงมาแล้วไม่หลุดแล้วเด้งกลับแต่รอบหลังเนี่ยลงมาแล้วนะครับไม่สามารถยืนได้หรือไม่สามารถยืนแนวรับช่วง 105 เหรียญ.50 ได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัว ลงมานะครับอ่อนค่านะครับลงมาต่อเนื่องเลยก็จะเห็นได้ว่ากรอบเนี้ย หรือแท่งสีแดงเนี่ยครับลงมายาวเลยถูกไหมครับก็คือยังเจอแรงขายกดลงมาอยู่นะครับซึ่งพอลงมาแล้วเนี่ยก็ลงมาทดสอบแนวรับช่วง104เหรียญ.85 ถึงเกือบ104เหรียญ.51 นะครับโซนเนี้ยซึ่งเป็นโซนกรอบเดิมครับกรอบเนี้ยเป็นกรอบที่ราคาเคยเคลื่อนไหวแล้วก็เบรกขึ้นไปดังนั้นเมื่อราคาปรับลงมาก็ต้องดูครับว่า จะสามารถยืนได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยโซนเนี้ยครับ โซนเนี้ยลงมาแล้วก็พยายามดันขึ้นไปแต่ดันแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแท่ง หรือตัวกราฟเนี่ย แท่งสีเขียวอะครับ จะเห็นได้ว่ามาเนี่ยมาแค่ พยายามดันขึ้นมาแต่ดันได้ไม่เยอะครับยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของแท่งนี้เลยครับดังนั้นเนี่ยก็ยังเจอขึ้นไปเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือ105เหรียญ.50 ได้ก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยครับก็ยังมีโอกาสครับ มองว่ายังมีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่าลงมาได้อยู่ครับแต่เมื่อปรับมาแล้วนะครับก็ต้องดูครับว่าจะสามารถลงมายืนช่วง104เหรียญ.85 ถึง104เหรียญ.51 ได้ไหมนะครับเพราะว่าตรงโซนกรอบเนี้ยครับ ก่อนที่จะเบรกมากกว่า104เหรียญ.51 เนี่ยเคยเคลื่อนไหวถูกไหมครับแล้วก็พยายามฟอร์มเนี่ยจนสามารถเบรกขึ้นไปได้มากกว่า105เหรียญ.50 ดังนั้นปัจจุบันก็ต้องดูครับว่า เมื่อปรับอ่อนมาแล้วแล้วยังยืนได้หรือไม่นะครับโดยรวมนะครับถือว่าค่าเงินดอลลาร์นะครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับอ่อนค่าลงมาได้ต่อครับ มาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับสำหรับค่าเงินบาทก็ยังคงมีทิศทางที่แข็งค่านะครับก็จะเห็นได้ว่าค่าเงินบาทนะครับตัว กราฟของตัวค่าเงินบาทเนี่ยจะเห็นได้ว่าเริ่มฟอร์มตัวนะครับ ก็คือเป็นลักษณะเทรนขาลงนะครับจะเห็นได้ว่า high เนี่ยของเขาปรับต่ำลงมานะครับ low ก็ปรับต่ำลงมาเพราะรอบหลังๆเนี่ยพยายามดันขึ้นไปก็ไม่ผ่านถูกไหมครับพยายามอ่อนค่าขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถผ่าน 35.86 รอบล่าสุดขึ้นมา 35.60 ก็ไม่ผ่านนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทนะครับยังคงมีทิศทางที่มีโอกาสที่จะแข็งค่าได้ต่อนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ 35.21 ก็ต้องดูครับว่าลงมาแล้วหลุดไหมถ้าหลุดเนี่ยก็มีโอกาสครับที่จะลงมา test แนวรับโซนบริเวณนี้ครับ เป็น แนวรับเป็นกรอบโซนที่ราคาเคยเคลื่อนไหวเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าเคยเคลื่อนไหวก่อนที่จะอ่อนค่า จะเห็นได้ว่าเคลื่อนไหวในแถวนี้ครับแล้วก็อ่อนค่าขึ้นไปนะครับจนสามารถเบรก 35.60 ขึ้นไปได้อ่อนค่าขึ้นไปนะครับดังนั้นณปัจจุบันก็ต้องดูครับว่า ปรับตัวแข็งค่าลงมาแล้วแล้วจะยืน 35.15 ได้ไหมถ้ายืนไม่ได้ก็มีโอกาสครับที่จะลงไป test หรือแข็งค่าลงไป test แถว 34.92 ครับ มาต่อกันที่ spot ราคาทองคำนะครับก็ตอนนี้ยังยืนโซนแถวบริเวณ 1,787 เหรียญอยู่นะครับก็ย่อตัวลงมาแต่ช่วงเช้านะครับหลังจากที่ เมื่อคืนนะครับราคาก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับพอสมควรนะครับโซนนี้ครับก็ดันราคาทองคำนะครับกลับขึ้นมาทดสอบช่วงบริเวณ 1,800 ถึง 1,808 เหรียญนะครับซึ่งตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านนะครับมากกว่า 1,810 เหรียญหรือปรับตัวลงมาแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะยืน บริเวณ 1,800 เหรียญได้นะครับตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำนะครับยังคงมีทิศทางว่า มีโอกาสที่จะปรับย่อกลับลงมาได้ก่อนนะครับดังนั้นนะครับสำหรับตัวสปอตราคาทองคำนะครับก็มองว่าหลังจากที่ยังยืนเหนือ 1,800 เหรียญไม่ได้นะครับตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อลงมาก่อนแต่ถ้าย่อแล้วนะครับถ้าย่อกลับลงมาแล้วก็ต้องดูครับว่าลงมาแล้วจะหลุดในส่วนของโซนแนวรับหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่หลุดเนี่ยก็มองว่ายังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อยู่เหมือนกันครับเพราะว่า จะเห็นได้ว่ากรอบเนี่ยครับกรอบที่ผมตีไว้กรอบสีเขียวเนี่ยครับกรอบสีเขียวเนี่ยครับตีไว้จะเห็นได้ว่าเป็นกรอบที่ราคาเนี่ยก่อนหน้านะครับพยายามดันขึ้นมาดันขึ้นมานะครับไม่ผ่านแล้วก็ปรับตัวลงมาเนี่ย2หนด้วยกันแล้วก็ไม่หลุดต่ำกว่า 1,754 เหรียญแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาเมื่อมีแรงซื้อเข้ามาก็ยังไม่ผ่านรอบหลังเนี่ยปรับลงมาเช่นกันแต่ก็ยังไม่หลุดนะครับก็มีแรงซื้อกลับจนดันราคาเนี่ยขึ้นไปจนสามารถขึ้นไปทดสอบ 1,800 เหรียญได้ดังนั้นสำหรับตัวสปอตราคาทองคำนะครับมองว่าถึงแม้ยังไม่ผ่านแนวต้านหลักๆขึ้นไปนะครับยังเจอแรงขายก็มองว่าปรับย่อลงมาก่อนแต่ถ้าปรับมาแล้วนะครับมองว่าถ้ายืน1แนวรับนะครับช่วง 1,776 เหรียญ 1,765 เหรียญได้มองว่าลุ้นว่าลงมาและไม่หลุดแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะครับมองว่ามีโอกาสที่จะมีแรงซื้อกลับดันราคาขึ้นไปโดยแนวรับแรกนะครับ 1,776 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 29,750 นะครับส่วน 1,765 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 29,590 เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบสั้นนะครับหรือท่านผู้ฟังที่อาจจะขายเมื่อคืนไปแล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อและลุ้นว่าลงมานะครับไม่หลุดต่ำกว่าโซนนี้ลุ้นว่าจะเด้งกลับขึ้นไปนะครับรวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ เล่นรอบนะครับเล่นรอบระยะสั้นแล้วก็สามารถเฉลี่ยหรือซื้อไม้เพิ่มได้นะครับ โซนบริเวณ 1,754 เหรียญจะเป็นจุดหนึ่งเหมือนกันครับเป็นจุดสำคัญว่าลงมาไม่หลุดนะครับจะเป็นจุดในการเฉลี่ยไม้นะครับมองว่าลงมาไม่หลุดแล้วเด้งกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับตรงนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับโดยท่านผู้ฟังที่เล่นรอบระยะสั้นและถือได้1ไม้นะครับอันดับแรกก่อนนะครับ1ไม้เพียงแค่1ไม้นะครับลงทุนได้เพียง1ไม้อันนี้เป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับช่วง 1,776 1,765 เหรียญแต่ถ้าหลุดต่ำกว่าโซนแถวนี้หรือหลุดต่ำกว่า 1,714 เหรียญอาจจะต้องพิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับแต่ถ้าใครเฉลี่ยได้เพิ่มนะครับอีก1ไม้มองว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 1,765 เหรียญอีกจุดหนึ่งครับ 1,714 เหรียญเป็นจุดในการเข้าซื้อครับ แล้วก็ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,754 เหรียญนะครับตรงนี้คนที่เฉลี่ยไม้2อาจจะต้องพิจารณาในการตัดขาดทุนออกไปก่อนเช่นเดียวกันครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเล่นยังคงแนะนำเล่นตามกรอบแนวรับนะครับแนวรับแนวต้านส่วนแนวต้านถ้าเรามองว่า หรือใครที่ซื้อไปแล้วนะครับหรือรอซื้ออยู่หรือถ้าลงมาแล้วเด้งกลับขึ้นไปได้นะครับมองว่าถ้าขึ้นมาแล้วนะครับแนวต้านก็ยังคงแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับโดยแนวต้านแรกนะครับมอง 1,796 เหรียญราคาไทยอยู่ 29,990 ครับถัดมา 1,807 เหรียญนะครับราคาไทยอยู่ 31,160 นะครับตรงนี้เป็นจุดในการทยอยขายทำกำไรครับเพราะมองว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องขายเอาไปก่อนครับว่าต้องดูว่าจะสามารถเบรกมากกว่า 1,807 เหรียญได้ไหมถ้าเบรกได้ก็ไปพิจารณาขายเพิ่มแนวต้านด้านบนครับเพราะว่าเป็นจุดที่ราคานะครับที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่เคยอยู่ช่วง 1,800 เหรียญแล้วปรับตัวลงมาเนี่ยครับ ปรับตัวลงมาแล้วไม่หลุดถูกไหมครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาจนรอบหลังเนี่ยปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วหลุดต่อเนื่องเนี่ยครับดังนั้นก็จะเป็นจุดแนวต้านหลักๆสำคัญครับว่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกได้ก็อาจจะไปต่อดังนั้นจึงแนะนำให้ทยอยขายทำกำไรก่อนครับ นะครับดังนั้นสำหรับทิศทางราคาทองคำสำหรับวันนี้นะครับก็มองว่า ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านหลักได้นะครับตรงนี้เจอแรงขายอยู่นะครับตรงนี้ก็มองว่าทิศทางก็ยังมีโอกาสที่จะปรับย่อกลับลงมาได้ก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนจบกันไปสำหรับที่วิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับผมครับสวัสดีครับ